อ่ะข้อสามผ่านเนาะ ไปดูข้อสี่ลูกไปข้อสี่ ไปดูข้อสี่เลยนะคะเขาบอกว่าหนังสือการ์ตูนเล่มละสามสิบหกบาทหนังสือนิตยสารเล่มละสี่สิบแปดบาทหนังสือนิทานเล่มละห้าสิบหกบาท ถ้าซื้อหนังสือทั้งสามประเภทโดยจ่ายเงินซื้อหนังสือเท่าๆกันนะคะ จะจ่าย เงินซื้อหนังสือแต่ละประเภทอย่างน้อยที่สุดกี่บาท น้อยที่สุดกี่บาทและซื้อหนังสือได้ ประเภทละกี่เล่มอ่าอันนี้ถามสองคำถามนะคะ น้อยที่สุดกี่บาทนักเรียนดูนะน้อยที่สุดกี่บาท จ่ายเงินซื้อหนังสือแต่ละประเภทเนี่ยอย่างน้อยที่สุดกี่บาทอันนี้เขาถามเนาะ จะจ่ายเงินซื้อหนังสือแต่ละประเภทอย่างน้อยที่สุดกี่บาทคือหาอะไรเนี่ยครนเนาะ และซื้อหนังสือได้ประเภทละกี่เล่มอ่ะถ้าเราคิดหาครนมาแล้วให้เราเอา เอาอะไรคะ เอาตังที่ได้น่ะเอาครนที่ได้นะคะ ประเภทอย่างน้อยที่สุดเล่มละได้ที่สุด จะจ่ายเงินซื้อหนังสือแต่ละประเภทอย่างน้อยที่สุดนะคะน้อยที่สุดกี่บาทนะคะ เราก็ต้องอะไรคะ เอาจำนวนเล่มที่ได้เนี่ย เอาจำนวนที่หาออกมาได้เนี่ยมันจะออกมาเป็นจำนวนเงินใช่ไหม แล้วเราก็เอาราคาของหนังสือแต่ละประเภทเนี่ยไปหา ไปหารมันนะคะเอาเอาเอาราคาหนังสือแต่ละประเภทที่เรามีเนี่ยไปหาร หารจำนวนเงินที่น้อยที่สุดมาแล้วเราก็จะได้ออกมาว่ามันจะได้เป็นหนังสือเนี่ยกี่เล่มกี่เล่มกี่เล่ม นะคะหนังสือการ์ตูนกี่เล่มหนังสือนิทานกี่เล่มหนังสือนิตยสารได้กี่เล่มนะคะสิ่งที่เธอต้องหาเธอไปหาจำนวนเงินก่อนไปหาจำนวนเงินที่จ่ายไปก่อนพอเอาจำนวนเงินไปหารได้อะอยากรู้ว่าไอ้เงินตัวนั้นน่ะ มันจ่ายค่าหนังสือแต่เราไม่รู้ว่าเขาอะซื้อหนังสือแต่ละประเภทมาอย่างละกี่เล่ม นะคะเพราะฉะนั้นพอเราได้เงินที่จ่ายปุ๊บเราเอาตัวเงินตัวนั้นมาคิดว่าซื้อหนังสือชนิดอะไรไปบ้าง นะคะดังนั้นเราก็ใช้วิธีการเดิมแหละค่ะหาอะไรหาครน ก่อนอื่นเลยแยกซิอะไรคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ คืออะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้ กำหนดอะไรมาให้คะ
หนังสือการ์ตูนเล่มละ สามสิบหกบาท หนังสือนิตยสารเล่มละสี่สิบแปดบาท และหนังสือนิทานเล่มละห้าสิบหกบาทครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามอยู่ข้างล่างอยู่ต่อไปนะว่า ถ้าซื้อหนังสือทั้งสามประเภท โดยจ่ายเงินซื้อหนังสือเท่าๆกัน จะจ่ายเงินซื้อหนังสือแต่ละประเภทอย่างน้อยที่สุดกี่บาท และซื้อได้หนังสือกี่เล่มนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามเนาะเขียนลงไปให้หมดนะ ส่วนอันนี้คือคำถาม แต่ละประเภทอย่างน้อยที่สุดกี่บาท น้อยที่สุดกี่บาท อันนี้คือคำถามที่หนึ่ง ส่วนเนี้ยซื้อได้ประเภทละกี่เล่ม คือคำถามที่สอง นะคะ มีสองคำถาม ขั้นการวางแผนเขียนว่าอะไรคะ ขั้นการวางแผนเขียนว่าอะไร อ่ะปาล์ม ขั้นการวางแผนเขียนว่าอะไรคะปาล์ม นพเดช ขั้นการวางแผนเขียนว่าอะไรคะปาล์ม ขั้นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา เขียนว่าอะไร เอาไม่ตอบแล้ว อ่ะเขียนว่าอะไร
แป๊บนึงครับหน้าที่อะไรไม่รู้ ไหนวะ
ทำหรือยังเนี่ย เธอทำหรือยัง
หน้าที่อะไร ไม่รู้
ยังถามว่าหน้าที่เท่าไหร่อีกปาล์มเธอไม่ได้เขียนเลยเหรอเนี่ย
เป็นไหมเหรอ
เปิดกล้องให้หมดเลยทุกคนเลยใครไม่เขียน ถ้าไม่เขียนคุณมาเรียนคุณออกไปเลย
โอ้ยแม่งต้องออกใหม่อีกแล้วทดสอบปัญหา
ถ้าเข้ามาเรียนแล้วคุณไม่จดไม่เขียนไม่เรียนคุณออกเลยนะคะ ไม่ต้องอยู่ค่ะ บอกเลยนะ มินนี่ไม่ตามด้วย แล้วก็ไม่ต้องมีคะแนนด้วย ถ้ามาเรียนแล้วไม่เขียนไม่ทำอะไรเลยออกเลยค่ะ ไม่ต้องมาแค่เช็คชื่อ ถ้ามาแล้วจะทำอย่างนี้ออกไปเลย เสียความรู้สึกค่ะอย่างเงี้ย ครูก็อุตส่าห์พาไปช้าๆ ค่อยๆอธิบายทีละอย่างทีละอย่าง แต่ถ้าหนูเข้ามาแล้วหนูไม่ทำอะไรเลย หนูไม่ต้องอยู่ค่ะ หนูจะไปทำอะไรหนูไปเลย
ครูดาครับ
นะ
ครูดาช่วยพูดอีกทีได้ไหมครับ เมื่อกี้โทรศัพท์ผมค้างครับ
ก็คือตรงนี้ใช่ไหมมันถามสองคำถามค่ะบอสมันถามสองคำถามมันถามว่าจะจ่ายเงินซื้อหนังสือแต่ละประเภทเนี่ยอย่างน้อยที่สุดกี่บาทอันนี้คือคำคำถามที่หนึ่งคำถามว่าจะซื้อหนังสืออย่างน้อยที่สุดกี่บาทมันเป็นการหาอะไรคะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหาอะไรคะน้อยที่สุดคืออะไร
คอรนอครับ
อืมถ้าพูดถึงการว่าน้อยหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะถามว่าน้อยที่สุดอยากแต่ละประเภทเนี่ยจ่ายอย่างน้อยที่สุดกี่บาทมันจะเป็นคอรนออันนี้คือคำถามที่หนึ่งแล้วพอเธอหาคอรนอมาได้เนี่ยเขาถามต่อไปอีกว่า และซื้อหนังสือได้ประเภทละกี่เล่ม ไอคอรนอที่เธอหาออกมาได้มันจะกลายเป็นจำนวนเงินที่เธอจ่ายค่าหนังสือถูกไหมแต่เงินที่เธอจ่ายค่าหนังสือเธอรู้ไหมว่าเขาซื้อเล่มอะไรมาบ้างรู้ไหม ไม่รู้นะคะยังไม่รู้ว่าเขาซื้อเล่มอะไรมาบ้างดังนั้นพอตังค์ที่เธอได้มาเธอต้องเอามันไปทำอะไรกับราคาของหนังสือการ์ตูนราคาของหนังสือนิทานแล้วก็ราคาของหนังสือนิตยสาร เพื่อที่จะรู้ว่าซื้อการ์ตูนซื้อนิตยสารซื้อนิทานมาอย่างละกี่เล่มเธอไปทำอะไรเอาไปหารกันใช่ไหม
หารครับ
หาคอรนอมาให้ได้ก่อนนะคะแล้วก็จะหาว่าซื้อหนังสือได้ประเภทละกี่เล่มเนี่ย ค่อยเอา ค่อยเอาจำนวน ราคาเล่มอะไปหารกับคอรนอที่เธอหาได้นะคะ อันนี้จะมาตอบของคำถามที่สอง คำถามที่หนึ่งเธอหาคอรนอมาให้ได้ก่อนว่ามันได้เท่าไหร่มันจะออกมาเป็นเงินที่เธอจ่ายค่าหนังสือ นะคะ แล้วถ้าซื้อหนังสือทั้งสามประเภทโดยจ่ายเงินซื้อหนังสือเท่าๆกันไง เพราะว่าเงินค่าหนังสือมันซื้อมาเท่าๆกันใช่ไหมถ้าซื้อการ์ตูนไปพันหนึ่งก็ต้องซื้อนิตยสารไปพันหนึ่งก็ต้องซื้อนิทานไปหนึ่งพันถูกไหม ทั้งสามแบบต้องซื้อไปอย่างละหนึ่งพันถูกไหมถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติอันนี้ครูยกตัวอย่างเนาะ ถ้าหาออกมาได้แล้วมันเป็นหนึ่งพันนะคะสมมุตินะ ทุกเล่มเนี่ยต้องซื้ออย่างละหนึ่งพันบาท ใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าในราคาหนึ่งพันในเงินหนึ่งพันบาทน่ะซื้อมาได้กี่เล่มไงเธอก็เลยต้องเอา ราคาของหนังสือการ์ตูนเนี่ยไปหารหนึ่งพันถูกปะมันจะได้ออกมาเป็นจำนวนเล่ม แบบเนี้ยเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นหาเงินที่จ่ายออกมาก่อน
ครับ
อันนี้ก็คือหาขั้นการวางแผนก็คือหาตัวคูณร่วมน้อยของสามสิบหก สี่สิบแปดแล้วก็ห้าสิบหกนะคะ เอาอะไรหารก่อนคะ เอาเลขอะไรหาร
สี่ค่ะ
อ่ะสี่ สี่อะไรได้สามสิบหก สี่เก้า สี่ร้อยสี่แปด สี่สิบสอง สี่ร้อยได้ห้าสิบหก อ่ะ เอาแม่อะไรหารต่อคะเนี่ย แม่สามได้ไหม
สาม
แม่สาม สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สิบสี่หารไม่ได้ดึงลงมา แล้วก็เอาแม่สองเนาะ แล้วก็แม่สองอีกแม่หนึ่งหารสองตัวก็ได้เนาะ ดึงสามลงมา สอง สอง สี่ สอง เจ็ด สิบสี่ อ่ะหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่นี้ เหลือสาม สอง เจ็ด อ่ะ แล้วเธอก็ ได้อะไรคะคอรนอของอะไรคะคอรนอ ของ สามสิบหก สี่สิบแปดแล้วก็ห้าสิบหกคือ คูณกันค่ะสี่ คูณสามคูณสองคูณสามคูณสองคูณเจ็ด นะคะ คูณเจ็ด ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยเท่ากับ สี่สามสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อันนี้เป็นยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่สามเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่สามเป็นเจ็ดสิบสองป่ะ ใช่ไหม ยี่สิบสี่สามเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเนาะคูณกับอะไรคะสองเจ็ดสิบสี่อ่ะได้เท่าไหร่เนี่ยสี่สองแปดสี่เจ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดใส่ศูนย์หนึ่งสองสองเจ็ด เป็นแปดเป็นศูนย์ทดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นพันแปดอ่ะเพราะฉะนั้นคอรนอคือพันแปด ดังนั้นจะได้ราคา ราคาอะไรคะจะจ่ายเงินซื้อหนังสือแต่ละประเภทจ่ายแต่ละประเภทประเภทละกี่บาทคะ ประเภทละกี่บาท เพราะอะไรคะ ประเภทละกี่บาทลูก ดังนั้น ประเภทละกี่บาท
พันแปดเหรอใช่ไหม
ใช่พันแปด จะจ่ายหนังสือแต่ว่าเขาบอกว่าเขาถามอีกว่าซื้อประเภทละกี่เล่มด้วยเขาไปหาอีกว่าพันแปดเนี่ย ซื้อได้กี่เล่มนะคะ จะจ่ายเงิน ซื้อหนังสือ แต่ละประเภท นะคะแต่ละประเภทอย่างน้อยที่สุด อย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่คะ พันแปดร้อยบาท นะคะ คือคืออะไรคะตอบคำถามที่สองเนาะคือ หนังสือประเภทแรกค่ะคือหนังสือการ์ตูนกี่เล่ม หนังสือ การ์ตูน ได้กี่เล่มก็คือเอาจำนวนเงินตั้งใช่ไหม หารด้วยอะไรคะ หารด้วยราคาเล่มละสามสิบหก หารด้วยราคาเล่มละสามสิบหกจะได้ออกมาเป็นเล่มได้กี่เล่ม สามสิบหกหารพันแปดคือหนังสือนิตยสาร นิตยสาร พันแปด หารด้วยราคาเล่มก็คือสี่สิบแปดบาทจะได้กี่เล่ม แล้วก็ หนังสืออะไรคะหนังสือนิทาน พันแปดร้อยบาทหารด้วยราคาห้าสิบหกบาท จะได้กี่เล่ม นะคะแล้วเธอก็มาตอบ อะไรคะ จ่ายเงิน ซื้อ หนังสือ ประเภทละ พันแปดบาท นะคะพันแปดบาท แล้วก็ได้เป็นอะไรคะได้เป็น หนังสือการ์ตูนกี่เล่ม ยังไม่รู้ยังหาไม่ได้จุดจุดเล่ม หนังสือ นิตยสาร จุดจุดเล่ม และ หนังสือ นิทาน เล่ม อ่ะหามาค่ะสามหกหารพันแปดได้เท่าไหร่เร็วลูกจะหมดเวลาแล้วค่ะ สามสิบหกหารหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดได้เท่าไหร่คะ ได้กี่เล่ม สามเล่มไหม สามสิบเล่มได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คิดสิ ประมาณอ่ะไม่รู้อ่ะ เอาพันแปดตั้ง พันแปด
ผมได้ ยี่สิบแปดเล่ม
อืม ถูกต้องค่ะได้ทั้งหมดยี่สิบแปดเล่มค่ะอันแรกได้ยี่สิบแปดเล่มเพราะฉะนั้นเติมตรงนี้ได้แหละหนังสือการ์ตูนยี่สิบแปดเล่ม หนังสือนิตยสารล่ะ หารสี่สิบแปด
ครูดาครับ ผมขอตัดโจทย์นิดนึงได้ไหมครับ เพราะว่าที่ของผมเหลือแค่สองบรรทัดแล้วครับ
ค่ะ อ่ะ ได้เท่าไหร่คะสี่สิบแปดสี่สามสิบสองสี่สองนะเนาะได้จะได้สี่สอง เป็นเก้าสิบเท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบหกปะ ใช่ไหม สี่สิบแปดสองเก้าหกเนาะ แปดสองสิบหกหกทดหนึ่งเนี่ย สี่สองแปดทดหนึ่งเป็นเก้าเก้าหกอ่ะลบกันเหลือสี่สิบแปดหนึ่งสี่สิบแปดเพราะฉะนั้นได้ยี่สิบเอ็ดเล่ม
ยี่สิบเอ็ดเล่ม
อ่ะต่อไป หารด้วยห้าสิบหกค่ะ ได้กี่เล่ม
สิบแปดเล่มครับ
อ่ามีคนบอกได้เท่าไหร่คะ
สิบแปดเล่มครับ
ค่ะได้สิบแปดเล่มค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบก็ออกมาดังนี้เนาะจ่ายเงินซื้อ หนังสือแต่ละประเภทนะคะ พันแปดบาทได้เป็นหนังสือการ์ตูนยี่สิบแปดเล่มหนังสือนิตยสารยี่สิบเอ็ดเล่มแล้วก็หนังสือนิทานสิบแปดเล่มนะคะแค่นี้ แค่นี้ เสร็จจบ สั่งการบ้านนะคะการบ้านหน้าที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะ สามสิบกับสามสิบเอ็ดนะคะ เนาะสองหน้า มันง่ายความจริงอยากสั่งให้จบเลยด้วยซ้ำเนี่ย คือทำมาแล้วไงคือทำมาแล้วคือเรียนมาหมดแล้วอันนี้เป็นทบทวนท้ายหน่วยนะคะอ่ะเอาสองหน้าก่อนสามสิบกับสามสิบเอ็ดค่ะ ส่งใน Google Classroom นะคะถ่ายรูปส่งใน Google Classroom นะหน้าที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนาะการบ้าน มีใครไม่เข้าใจไหมคะ เสร็จหรือยังอันนี้เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังครูจะได้ปิด
ยังครับ
อ่ะจดก่อน
ยังมายังเหมือนกันค่ะ
ต่อไปเรียนของใครอ่ะ
ของคุณอ๊อฟครับ
ดนตรีครับ
คาบดนตรี
รีบหน่อยเร็วเหลืออีกกี่บรรทัดเนี่ย การบ้านสองหน้านะสามสิบ สามเอ็ดนะคะไปทำแล้วส่งใน Google Classroom เนาะ งานพวกนี้งานที่อยู่ในเวลาเนาะ ครูไม่ให้ส่งแล้วนะเพราะว่าครูเฉลยให้ในค่าในห้องไปแล้ว ทำให้เสร็จในคาบไปแล้วคุณไม่เสร็จก็ ดอง ครับ ว่าไงเสร็จยังภูมิ เอา อันเน็ตมันเด้ง เน็ตเด้งสุด
ตาครับ
นี้คะ
ผมออกเลยได้ไหมครับ เพราะว่าต้องเรียนคาบของคุณน็อปแล้วครับ
รู้แล้ว
มันเลยไปห้านาทีแล้ว
โอเคค่ะ ฟังครูก่อนแจ้งงานก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้ไปทำการบ้านสองหน้าแล้วส่งใน Google Classroom นะคะ ส่วนงานวันนี้อ่ะส่งงานวันนี้นะ ภูมินะ ทุกคนฟังนะ สิบแปด คนที่อยู่ในห้องนะคะ ถ่ายรูปแล้วส่งงานคณิตศาสตร์ในเวลา มีทั้งหมดสี่หน้านะ หน้าที่เท่าไหร่คะสี่หน้าที่ให้ส่งที่ให้ทำไปของโจทย์ปัญหา ให้ส่งงานในเวลาด้วยครูจะตรวจครูจะดูหน้าที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะคะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะถ่ายถ่ายรูปแล้วส่งเข้าไปใน
ยี่สิบหก
Google Classroom นะคะ โอเคนะ
ครับ
ห้าคะแนนเด้ออ่ะโอเค งั้นวันนี้ก็เอาไว้นะคะ แค่นี้เนาะไปเรียนครูนอฟได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ